พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศของการตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการกองประจำการประจำปี 2563 ทั่วประเทศกันค่ะ ทุกหน่วยตรวจเลือกนะคะให้ความสำคัญกับมาตรการในการป้องกันไวรัสโควิด -19 รวมถึงต้องให้ทุกขั้นตอนดำเนินไปด้วยความบริสุทธิ์โปร่งใสยุติธรรมค่ะ พลโทปราการ ปทวนิชผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนได้สังเกตการการตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ากองประจำการประจำปี 2563 ในพื้นที่อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี ณ ศาลาอเนกประสงค์วัดกลางใหม่ ตำบลมะขามเตี้ย จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยมีพลตรีวรพล วรพันธ์ รองแม่ทัพภาคที่ 4 เป็นผู้แทนแม่ทัพภาคที่ 4 ให้การต้อนรับ โดยมีนายทหารนะคะกองเกินที่เข้ารับการตรวจเลือกจำนวนทั้งสิ้น 460 คน มียอดทหารส่งเข้ากองประจำการ 81 คน และร้องขอสมัครแล้วจำนวน 43 คน โอกาสนี้ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนได้กล่าวเน้นย้ำตามนโยบายสั่งการของผู้บัญชาการทหารบกเรื่องการประชาสัมพันธ์การร้องขอเข้าเป็นทหารกองประจำการสิทธิต่างๆของทหารกองประจำการที่จะได้รับและเน้นย้ำเรื่องความรวดเร็วโปร่งใสบริสุทธิ์ยุติธรรมปราศจากการทุจริตในทุกขั้นตอนที่สำคัญให้มีการเฝ้าระวังคัดกรองและการป้องกันโรคภายในสถานที่ตรวจเลือกเพื่อให้มีความปลอดภัยสูงที่สุด นอกจากนี้ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนยังได้พูดคุยให้กำลังใจแก่พ่อแม่ผู้ปกครองรวมถึงญาติของน้องๆที่มารอรับการตรวจเลือกโดยขอให้มีกำลังใจและให้ครอบครัวมีความภาคภูมิใจหากบุตรหลานได้เข้าสู่รั้วการเป็นทหารกองประจำการในปี 2563 นี้